ค่ะวันนี้มาพบกับปูเป้และรายการ Pupe Pichamon Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำสกูชี่แปะหน้ารับคำท้ามาจาก แบมบี้เลิฟลี่สกูชี่นะคะ เป็นนิ่งๆก็วันนี้เราจะไม่ใช้เทปใสนะคะจะเป็นเทปเนี่ย พันแผลเพราะว่า บ้านเราไม่มีเทปใสนะคะมีแต่เทปพันแผล ก็ซื้อมาแล้วนะเทปใสจะหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เราก็จะไปทำกันเลย ก็เขาจะให้ทำ5ชิ้นนะคะชิ้นแรกก็คือน้องอุนจิ ไปเลย ชิ้นที่2นะคะ ก็เป็นนี่นะ เป็นคาบินะคะ คาบิดาราไซ อ๋อจะอยู่ไหมเนี่ย ชิ้นที่3ชิ้นที่3นะคะก็จะเป็น Exciting Bun Exciting Bun โอ้ ไปดูชิ้นที่4กันเลยค่ะตลกอ่ะ ชิ้นที่4นะคะก็จะเป็น บันไส้ไหลนะคะเป็นสกุชชี่ที่ใส่แพ็กเกจเองนะ แกะเลย อ๋อแทงคิ้ว ปิดตาไปแล้ว1 2 3 4ชิ้นที่5นะคะ ก็จะเอาเป็นชิ้นนี้เลยนะใหญ่ๆบ้าง จะครบแล้วนะคะจึง คือเต็มหน้าหมดอ้าว ดูน่ะ เอาใหม่เอาใหม่ คือมันติดอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อะไรนี่มันคือเกมอะไรทำไมมันยากเย็นแสนเค้น โอ้ โอ้ นี่นะคะ กาวไม่เหนียวอ่ะไม่มีความเหนียวพอที่จะยึดเหนี่ยวเราไว้ นะคะ คือมัน ไม่มีความเหนียวแล้ว อึช เอ้ยติดเดียว มา อึช ก็เสร็จโอ้ยอันใหญ่มันยากนี่ใช่ไหม ยากใช่ไหม เนี่ย ทำไมมันไม่แปะหน้า โอ้โห โอ้โห หมดเลยนะคะ จะแปะยังไงอะเนี่ย ขอเล็กเลยละกัน นี่นะคะ ก็ห้าอย่างสกูชี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นแต่ปากเป้แล้วนะ เห็นตาแค่โผล่มาช่องนี้ ก็นี่นะคะ ตอนนี้อุนจิเริ่มจะหลุดแล้ว ก็ขอท้าต่อนะคะ ขอท้า ปูเป้ชนนิชา นาตาลีเอนเซสกุชี่นะคะ ก็อย่าไปลืมทำกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของปูเป้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย <laughs>